ขอบพระคุณค่ะ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางผานิช นิติทัณฑ์ประภาสสมาชิกวุฒิสภาในนามที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการต่างประเทศ ดิฉันขออภิปรายการของงบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศ ก่อนอื่นขออนุญาตท่านประธานวุฒิสภานำเสนอภาพรวมของกระทรวงการต่างประเทศ ว่าในการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปี กระทรวงการต่างประเทศจะตั้งงบประมาณแตกต่างจากหน่วยงานอื่น โดยสำนักงานปลัดกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นหน่วยรับงบประมาณของทั้งกระทรวงแทนทุกกรม ซึ่งมีข้อดีอย่างหนึ่งคือลดภาระบุคลากรที่ต้องรับผิดชอบงานสนับสนุนลงได้พอสมควร อย่างไรก็ดีในการปฏิบัติราชการในปีงบประมาณที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.ได้ประเมินผลตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของกระทรวงการต่างประเทศให้อยู่ในระดับสีเหลือง โดยมีระดับมาตรฐาน ระดับขั้นต้นและมาตรฐานระดับขั้นสูงคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ หกสิบสี่จุดหนึ่งหก ถึงร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกหก ในขณะที่คะแนนในองค์ประกอบ Agenda Base มีคะแนนค่อนข้างสูงถึงร้อยละ แปดสิบห้า แต่องค์ประกอบด้านอื่น เช่นคะแนนความสำเร็จในการดำเนินความสัมพันธ์กับนานาประเทศและส่งเสริมบทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศในทุกมิติซึ่งเป็น Function Base โดยเฉพาะสำนักงานปลัดกระทรวงมีคะแนนค่อนข้างน้อยเพียงร้อยละ ยี่สิบห้า ทั้งที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กระทรวงต่างประเทศได้รับรางวัลเลิศรัฐในสาขาการบริการภาครัฐระดับดีเด่นประเภทนวัตกรรมการบริการซึ่งจัดโดยกพร.เช่นกันเป็นผลงานการจัดทำแบบฟอร์มเอกสารราชการสองภาษาภาษาไทยควบคู่ภาษาอังกฤษซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยตรงในการลดขั้นตอนและระยะเวลารวมทั้งลดภาระค่าใช้จ่ายในการแปลเอกสารของประชาชนซึ่งอันนี้น่าจะเป็น function base เช่นกัน นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งดิฉันขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีผ่านท่านประธานวุฒิสภาไปยังกระทรวงการต่างประเทศด้วยค่ะ ดิฉันนำผลการประเมินของกพร.มาเสนอเพื่ออยากจะเรียนให้ทราบว่าผลงานของกระทรวงการต่างประเทศที่ผ่านมาโดยตลอดเป็นผลงานที่โดดเด่นมากทั้งในภาพรวมของหน่วยงานของรัฐบาลเวทีระหว่างประเทศและเวทีโลก แต่เหตุใดการประเมินผลตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของกพร.กระทรวงการต่างประเทศจึงอยู่เพียงระดับสีเหลืองคือมีระดับมาตรฐานขั้นต้นและมาตรฐานขั้นสูงเท่านั้นทั้งที่ผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากมายเช่นการที่ทีมประเทศไทยในต่างประเทศทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อดูแลช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด ของโรคโคโรนาไวรัสหรือโควิด สอง พันสิบเก้า หรือผลสำเร็จจากการที่ประเทศไทยถูกปลดออกจากบัญชีประเทศที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ หรือ Priority Watch List เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง แต่ดิฉันก็ยังมีความค้างคาใจว่ามีสาเหตุใดที่ทำให้กระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งมีผลงานโดดเด่นมากมาย แต่ถูกปรับลดงบประมาณทุกปี หรือได้รับเพิ่มเพียงไม่มากนัก รวมทั้งประชาชนไม่ค่อยได้รับรู้ความก้าวหน้าในบทบาทของกระทรวงต่างประเทศที่มีต่อประเทศไทย ต่อประชาชนคนไทย และต่อสังคมโลกด้วย ท่านประธานที่เคารพค่ะ ในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ นี้ กระทรวงการต่างประเทศได้กำหนดวิสัยทัศน์ คือองค์การนำในการขับเคลื่อนการต่างประเทศอย่างมีเอกภาพ ทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน มีมาตรฐานสากลและมีเกียรติภูมิในประชาคมโลก ปฏิเสธไม่ได้ว่าวิสัยทัศน์หมายถึงการมองภาพอนาคตขององค์กร การนำจุดหมายปลายทางที่สามารถเชื่อมโยงกับพันธกิจบทบาทและหน้าที่ เพื่อสร้างแนวทางในการทำงาน เพื่อจะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการอย่างเป็นรูปธรรมของหน่วยงาน ซึ่งในระหว่างทางอาจจะมีอุปสรรคบ้าง เกิดสถานการณ์ของประเทศบ้าง เราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนวิธีดำเนินการ เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ แต่ในระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์นั้น การวัดผลสำเร็จจากการดำเนินงานของส่วนราชการ ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าการดำเนินการที่ดีต้องมีผลมาจากการทำแผนที่ดี โดยมีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ระดับต่างๆ จึงให้ความสำคัญกับการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายการให้บริการ ผลผลิตโครงการ และตัวชี้วัดผลสำเร็จระดับต่างๆ ที่ต้องมีความชัดเจนและเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงาน โดยเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนต่างๆที่กำหนดไว้ด้วย สำหรับกระทรวงการต่างประเทศ พบว่าในช่วงระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิสัยทัศน์ของกระทรวงมีการปรับเปลี่ยนทุกปี โดยไม่มีกรอบเวลา ที่จะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจนได้ รวมถึงขาดตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรม ไม่สามารถวัดผลและประเมินผลได้อย่างแท้จริง ตัวชี้วัดทั้งในส่วนของปีงบประมาณ สองห้าหกสาม และปี สองห้าหกสี่ จะมีค่าเป้าหมายเป็นร้อยละ แปดสิบ ทุกตัวชี้วัด และเป็นนามธรรม เช่นวัดจากร้อยละของความสำเร็จในการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเป็นต้น จึงเสนอว่าควรจะออกแบบตัวชี้วัดที่เป็นรูปธรรมตัวอย่างเช่นการบริการด้านกงสุล ที่มีการลดขั้นตอนการทำงานหรือลดเวลาในการบริการได้อย่างมากซึ่งกระทรวงการต่างประเทศ คงจะมีข้อมูลที่สามารถชี้วัดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ในเรื่องวิสัยทัศน์ของปีงบประมาณ สองห้าหกสอง กำหนดไว้ว่าประเทศไทยเป็นที่ยอมรับและมีบทบาทนำด้านความมั่นคงการพัฒนาที่ยั่งยืน Soft Power Diplomacy ในภูมิภาคและเวทีโลกนำมาซึ่งผลประโยชน์และเกียรติภูมิของชาติและในปี หกสาม สองห้าหกสาม วิสัยทัศน์ก็เปลี่ยนเป็นการต่างประเทศมีพลวัตและเอกภาพช่วยขับเคลื่อนให้ไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนพอปี หกสี่ ก็เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะคะนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมภาพการประเมินจากกพรถึงยังเป็นสีเหลืองดิฉันจึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาผ่านไปยังกระทรวงการต่างประเทศขอให้มีการทบทวนการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายในปีต่อไปของกระทรวงการต่างประเทศในบางประเด็นนะคะประเด็นแรกขอให้มีการทบทวน วิสัยทัศน์พันธกิจและผลสัมฤทธิ์ให้ครอบครอบคลุมภารกิจของแต่ละหน่วยงานในกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้เกิดความชัดเจนมีเป้าหมายในการดำเนินงานในแต่ละปีอย่างมีทิศทางที่ถูกต้อง ตลอดจนควรกำหนดตัวชี้วัดให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนสาสามารถวัดและประเมินผลได้อย่างแท้จริงเพื่อให้สามารถตอบความมีประสิทธิภาพหรือ competence ของกระทรวงการต่างประเทศต่อประชาชนชาวไทยและประชาคมโลกได้ ประการที่สองควรให้ความสำคัญกับการจัดทำฐานข้อมูลของประชาชนที่อาศัยอยู่ในแต่ละประเทศขณะนี้เนี่ยมีมติคณะรัฐมนตรีให้กำหนดให้มีฐานข้อมูล เฉพาะของประเทศและของ ในประเทศ และของในภูมิภาคแต่ปรากฏว่าในต่างประเทศไม่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นอยากจะเน้นในเรื่องนี้ว่า ฐานข้อมูลของประชาชนที่อาศัยอยู่ในแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นเพศวัยการศึกษาและการประกอบอาชีพจะได้ข้อมูลที่แท้จริง และทันสมัยที่เป็นปัจจุบันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์เป็นข้อมูลสำหรับการให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศได้อย่างทันท่วงทีในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อการสร้างความสามัคคีต่อกันด้วย ประการที่สามควรบริหารงบประมาณที่ได้รับในแต่ละปีให้ทันปีงบประมาณเพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายในปีถัดไปประการที่สี่ควรมีการบริหารจัดการเชิงรุกและบูรณาการร่วมกัน กับส่วนราชการอื่นโดยเฉพาะ ทั้งเป็นทีมไทยแลนด์ในประเทศและในต่างประเทศอย่างแท้จริง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศ และก็ขออนุญาตให้บันทึกในระบบ e-menser นะฮะของสภาพัฒน์ให้ชัดเจน รวมแล้วก็สอดคล้องกับระบบ e-budgeting ของสำนักงบประมาณด้วยนะฮะเพื่อให้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เกิดประโยชน์ในการที่จะได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปให้ได้เพิ่มมากขึ้น ประการสุดท้าย ฝากท่านประธานวุฒิสภาผ่านไปยังรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องของการตั้งงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปี ซึ่งยังคงไม่แตกต่างไปจากปีก่อนๆ จึงใคร่ขอเสนอ เน้นย้ำเรื่องการนำข้อสังเกตที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และของ คณะอนุกรรมาธิการของวุฒิสภาทั้งในภาพรวมและภาพเฉพาะของกระทรวงการต่างประเทศ ไปประกอบการพิจารณาจัดทำงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย ขอขอบพระคุณค่ะ